สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขของอาจารย์แหยมนะครับงวดที่ผ่านมานั้นถูกหรือไม่ไม่พูดถึงนะครับเจ็บคอพูดมาได้เจ็บคอ <laughs> ใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์แหยมหรือใครที่ติดตามผมอยู่ ทุกคลิปนะครับ ของอาจารย์แหยมนั้นให้มาถือว่าตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับคงจะถูกกันหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นความฝันแล้วจับคู่มาให้ก็โอเคอยู่ในส่วนของคลิปที่ผ่านมาของอาจารย์แหยมให้มานะครับ เลขวิ่ง ทีนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เมื่อสักพักหนึ่งนะ อาจารย์แหยมให้มาแล้วนะครับจับคู่มาให้เลยไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดเยอะไปฟัง คลิปเสียงแล้วดูตัวเลขกันครับ
อาจารย์ขอมอบด้วยใจลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย คืองวดนี้ อาจารย์ พร้อมที่ว่าให้ใจ และให้เกียรติของอาจารย์ด้วยว่า ลูกศิษย์ลูกหาต้อง มีโชคมีลาภแน่นอน คือการกองออกจากสมองทองหรือ สมองของลูกศิษย์ลูกหากับทองเหมือนกันต่างคนต่างรู้แล้วว่าเลขตัวไหนสมควรจะมา และต่างคนต่างจะมีโชคกันทั้งนั้น อาจารย์ก็จะมอบโชคชอบมอบลาภให้ด้วยใจ ใจอาจารย์บอกว่าเต็ม ใจแล้วก็เต็มที่ว่าจะต้องให้ ยังไงก็5 กับ 1นี่ติดแน่นอน ถ้าวิ่งคงจะไม่พลาดดอก เลขจำนวนที่อาจารย์ให้ในขอบใจที่อาจารย์ได้กลั่นกรองมาอย่างนี้ขอบใจตัวเองอาจารย์นี่แหละ ที่วันนี้หรือจะเป็นวันไหนก็ช่างที่ก่อนที่วันที่16มันจะออกนี่ อาจารย์คิดว่าของจริงที่มอบให้ลูกศิษย์นะ มอบด้วยใจจริงๆอาจารย์ว่าสวย อาจารย์ว่ายังไงก็ต้องออก อาจารย์ว่ายังไงพวกเธอก็ต้องถูก เอาละคนที่รักอาจารย์แล้วอาจารย์ก็รักลูกศิษย์ลูกน้อง ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ทุกคนนะก็ให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้า บุญรักษาเทวดาตามช่วยขอให้มีโชคลาภตามมาด้วย พยายามนำโชคนำลาภเข้าบ้านเด้อ ขอให้โชคดีทุกท่าน
เมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับอาจารย์แหยมนั้นฟันธงมาให้โอ้โหมาแน่หนึ่งไม่หนึ่งก็ห้า จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อาจารย์แหยมบอกว่าเป็นแนวทางก่อน แต่มั่นใจงวดนี้ไม่ 1 ก็ 5 มาแน่ เอารองไปอีก 4 นะครับ เป็น 3 ตัวไปเลย 1 4 5 หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อาจารย์แหยมบอกว่าชอบ 4 อยู่เป็นการส่วนตัวนะ คุยกับผมนะ โทรศัพท์มาคุย แต่ผมก็ชอบเลข 5 นะ งวดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า กับ 7 อีกตัวหนึ่งเนี่ย ไม่แน่เนี่ย น่าจะอยู่หรือ <laughs> อยู่แน่นอนผมว่านะ 7 ไม่หนีไปไหนไม่แน่นะฮะ อาจจะยังอยู่เข้าพรรษารับกฐินก่อนก็ได้นะฮะ กฐินเนี่ยวันที่ 19 หวยออกวันที่ 16 ยังอยู่แน่นะ เผื่อไว้นะ เผื่อยังอยู่นะฮะ ไม่ลาสิกขาไปไหน 7 นะครับ ส่วนของเลขอาจารย์แหยมให้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสลับดูหน้าจอกันอีกครั้งว่าให้มีตัวไหนและให้มาอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับ 915 815 914 415 145 15 14 และ 45 วิ่งมีสองข้างครับ คือ 1 และ 5 เด่นนะครับ เด่น 1 กับ 5 สำหรับในส่วนตัวของผม เฮ้ย ไอ้ 5 น่าจะยังอยู่ 5 น่าจะมาฮะ ไม่ได้อยู่ 5 น่าจะมา แต่ไอตัวที่ยังอยู่นี่กลัวเลข 7 ยังอยู่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม พบกันใหม่ในช่วงหน้า ขอบคุณอาจารย์แหยมที่แบ่งปันตัวเลขมาเป็นแนวทาง ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางนะครับ ทาง YouTube และทางเพจสนมนิววาไรตี้ครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนรวยรวยเฮงเฮง สวัสดีครับผม